สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 94 พารวยนะครับ ส พาโชคคนเดิม ส พาโชคนะครับเมื่อนี้มาตามพ่อจ่อยหรือเซียนจอยเฮาครับ งวดที่ผ่านมา 46 ล่างนะครับ ส่วนงวดนี้สิเป็นยังไงพี่น้องก็เข้ามาฟังเบิ่งกันครับพ่อจ่อยได้ตัวใดฝากพี่น้อง FC นะครับตามพศมาครับ
เพราะว่าพ่อจ่อยนี่สิเว้าเลี้ยงฝัน
จะแม่นเฮ็ดน้อยเนาะคน เห็นคือแผ่นดิน
งวดมั่งหนึ่งอ่ะซะก่อน แล้วคนยังค่อยสิเข้าใจ คนยังค่อยสิเข้าใจว่าพ่อจ่อยนี่ฝันคิวฝันแม่นอีหลี คือพ่อจ่อยนี่ฝันว่ามันยิ่งมานอนนำหาคืนซ้อน มานอนนำพ่อจ่อยตี
นี่
3:30ทุกคืนพ่อจ่อยหุ่นเมียครับ
ครับ
ก็พ่อจ่อยสิหนัก53ครับ753ครับ คันแม่น
ยัง
คันแม่นอันนั้นตีคันแม่น มันมานอนนำหกคืนนั่นตี แห้งสิจัง
นาฬิกามเตี้ย
แห้งสิกามครับ นอนมันก็เป็นเลขกันนั่นอยู่แล้วเลขกันลางอยู่แล้วนะ จัง เพราะว่าหนึ่งพ่อจ่อยนี่ก็ สิเว้าความฝันความเก่านี่ให้ฟังแล้วก็เจื้อเอาครับเจื้อเอา
ครับ
บัดนี้แห้งจัง
งวดนี้แห้งคักดี
งวดนี้แห้งดีแห้งคักแห้งจังงวดนี้ในงวดนี้
เอาฟังความฝันพ่อจ่อยบัดนี้จังแบบใด
เด้อพ่อจ่อยสิบอก
จ้า
ความฝันพ่อจ่อยนี่พ่อจ่อยไปกวดเฟี้ยงไว้ครับ เขาแล้วไม่ไหมพ่อจ่อยไปกวดเฟี้ยงไว้ครับ กวดเฟี้ยงกอง แหลมโจดโลด ขึ้นย่างสูงกวดไว้มุ่นติ่งขิงเฟี้ยง พ่อจ่อยกวดไว้แล้วพ่อจ่อยก็เลยว่าบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดดอกตี้ว่าซั่น วันนี้มีอ้ายหนึ่ง มาเลี้ยงงัวเลี้ยงกล้วย กล้วยขึ้นโค้ม กองเฟี้ยงพ่อจ่อยนั่นมุนเบิดลาบปานนากอง พ่อจ่อยก็เลยย่างมาเอ้ากองเฟี้ยงกูไปใส่ว่าซั่นเลยเห็นอ้ายหนึ่ง กำลังไล่กล้วยไล่งัวนี่
ครับ
โอ้ยังกระสูนว่ามัน พลิกแผ่นดินพ่อจ่อยน่ะพ่อจ่อยเฮ็ดขึ้นดีๆไว้แล้วน่ะ
ครับ
ศูนย์ว่าซั่นบักนั่นจมมุมๆมึงยังมาจมอยู่แล้วกูเตะแม่มึงตายดิลูก
โอ้ศูนย์มาแล้ว
ศูนย์แห้ง ศูนย์คากิลิ ป้าดกองเฟี้ยงกูเฮ็ดไว้แหลมๆมึงมาเอางัวกล้วย พังของกูเบิดว่าซั่น บัดนี้พ่อจ่อยเลยย่างมากองเฟี้ยง มาเห็นเฒ่าแม่ของพ่อจ่อยครับ เลขก็เลยอยู่เลยครับ คำว่าอยู่นี่
ครับ
เลขเลยอยู่เลยครับเลข เพราะว่าพ่อแม่ของพ่อจ่อยนี่ตายแล้วครับ อายุ72ครับ ให้ระวังตัวนี้ครับเพราะว่าเพิ่นนั่งอยู่ข้างกองเฟี้ยงครับ
อายุ 72ครับ
อายุเพิ่น72ครับ แต่พ่อจ่อยตีแล้วเลขนี่มันจักสิแมนบ่แมน พ่อจ่อยตี450ครับ
ปี 450
450
450 272ครับ
450 272
450 272
ตีไว้สองหางมันบ่ครับ
แมนครับ แมนพ่อจ่อยตีไว้สองหางเท่านั้น
450กับ272
แมน สิแมนบ่แมนนี่ก็ พ่อจ่อยนี่ที่แรกพ่อจ่อยว่าสิเอาหางเดียวพร้อม สิเอา450หางเดียว เปลี่ยนหยังไงมันเป็นจังซี่นะ
ครับ
เพราะว่ากองเฟี้ยงน่ะมันสิเป็นอันอื่นบ่ได้หรอก อาจงัวควายเข้าไปเหยียบนี่ มันสิเป็นเลขล่างก็ได้มันบ่เป็นเลขบนมันพังลงมา
ครับ
มันพังลงมามันก็กอง มุ่นตึงขึงอยู่หม่องเก่า
ครับ
พ่อจ่อยก็เลยตีว่าพ่อจ่อยนี่ศูนย์หลายครับ
ศูนย์มาแล้ว
คันมันลวงมันก็สิเป็น05 06 07ครับ
ขันมันลวง
พ่อจ้อยบอกโลด
ขันมันลวงมันเอาไป
คันมันลวง เลขนี่สิเข้าบนล่าง
งวดเนี่ย
แมนครับสิเข้าบนล่างครับงวดนี้แต่สิเอาได้หรือบ่ได้เห็นบ่บางหนึ่งครับ
ครับ
บักไข่นี่ขี้ข้อพ่อจ่อย พ่อว่อเลยครับ
อืม
พ่อจ่อยซื้อ17ก็ซื้อ15ก็ซื้อครับ16ก็ซื้อแต่ว่าเลขไปออก14มันบ่หนีจากข้อพ่อจ่อยครับ
ครับ
นั่นแหละ มันก็เลยพลาด คือว่าถือเครื่องบนทั้งล่างงวดบางหนึ่งก็ได้
ครับ
วันนี้พ่อจ่อยว่าถือเครื่องบนทั้งล่าง เฮาสิเอาได้บ่เท่านั้น
ตีให้ถึก
แม่น
ตีให้ได้
เมื่อคืนนี่พ่อจ่อยก็เลยฝัน เบิ่งเลขชุดนี้แล้ว
ครับ
เลขสองคู่เท่านั้นพ่อจ่อยว่าคันเลขชุดนี้อยู่ก็ให้อยู่ พ่อจ่อยฝันว่ามีคนปิ้งปลาให้พ่อจ่อยกินครับ แสดงว่าเลขถูกแล้วครับ เลขอยู่ในนี้เฮาสิเอาได้บ่มันสิถูกตัวใดเท่านั้น เลข นั่นล่ะ ฝันน้อยๆ แต่ว่ากล้วยน่ะมันหนีแล้ว
อืมข้วยหนีแล้ว
มันหนีแล้วมันไล่หนี มันสิคือคนสองคนตีกันอยู่ข้างทางครับ
ครับ
ต้องคิดต้องไต่ตองว่าความฝันพ่อจ่อยเป็นจังไดครับ
ต้องตีซอยกันพร้อมเนาะ
แมนครับ
เข้าใจ
พ่อจ่อยนี่ศูนย์หลายครับ ศูนย์ได้อีหลีศูนย์จนบ่มีวังสิไว้
ครับ
พ่อจ่อยนี่คิดว่า05
ครับพี่น้อง FC ก็ตีซอยกันเด้อครับ
450
ศูนย์
450คันมันเป็นไปทั่ว เลขที่บ่ติดศูนย์นี่มันสิเป็น27 72สิออกอายุพ่อจ่อยเลยสิออกอายุแม่พ่อจ่อยเลย
ค่ะอายุแม่เท่าใดฮะพ่อจ้อย
72ครับ
72
นั่งอยู่ข้างกองเฟี้ยงครับ มา นั่งอยู่ข้างกองเฟี้ยง
นั่งอยู่ข้างกองเฟียง
กองเฟี้ยงนี่พ่อจ่อยก็เฮ็ดไปอย่างสูง แต่ว่าไอ้นั่นมันเอางัวกับกล้วย มาพังของพ่อจ่อยครับ แล้วมันก็เฝ้าไล่งัวกล้วยหนีครับ
อืม
นั่นแหละ
ต้องเบิ่งตรงนี้นำเนาะพ่อจ่อยเนาะ
แมนครับ ว่ามันสิหนีแท้หรือบ่หนี
ครับ
ก็คือ ตำรวจไล่สองคนนั่นหนีแหละครับ
แม่นแม่นคือกันเนาะ
เห็นบ่
ครับ
เห็นบ่
ค่ะ
งวดนั่น พ่อจ่อยว่ามันหนีแล้วมันบ่อยู่ดอกซุ่มนั่น มันก็มัน
เอาอันนี้สถิติครับสถิติที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเดี๋ยว
สี่ตรง
สถิต
เพิ่นสิว่าพ่อจ่อยถืออีหลีบ่ว่าซั่น
ปฏิว่าพ่อจ่อยขี่ตัวอีกครับ
อัน ครับอันนี้
บ่แม่นตัวครับอันนี้พ่อจ่อยตีเอาน้ำความฝันพ่อจ่อยโดยตรงครับ
ครับแมน เอาอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ
จ้ะ
ที่งวดที่ผ่านมาครับ แล้วละ
ๆวันนี้มีตัวใดนะครับครับพ่อจ่อย
อันนี้ก็มาเนาะ
779ได้ตัวนึง
เลขสามตัวมี
มีเท่านั้นแหละเลขสามตัว
สี่ห้า
สอง
450
สองตัว
272เท่านั้นแหละ
จ้า
272
สองตัวนี่พ่อจ้อยก็ให้ แยกเอาในนี้เล่นบ่ค่ะ
เงี้ย
เขียนลงพี่อันสุดนี่เขียนลงนี่สุดนี่เขียนลงนี่ แต่สิเบิ่ง
450 272
4050บอกครับพ่อจ่อยสองตัว
เอา
40
แต่50นั่นแหละ เอาแขนรถ
เอาแขนรถ50
50 60 70ครับเขียนลงไป
22
50
พ่อจ่อยมีซ้ำนั่นละพ่อจ่อยเป็นได้แต่5
70
6 7 เท่านั้น
อีกตัวหนึงอีหยังก็79บ่พ่อจ้อย
79
79เลขตามเนาะพ่อจ้อยเนาะ
แม่น
50 60 70
60กับ70
กับ79มันว่าพ่อจ่อยตัวหนึ่ง
แม่น79ตัวนึงครับ
ตรงนี้นะ
ตัวเน้นตัวหนักพ่อจ้อยตัวใดเนาะ
ตัวเน้นตัวนั้นคือ50ครับ
50ตัวเน้นตัวหนัก
พ่อจ่อยว่าถืออยู่สั่งมันสิแม่นหรือว่าแม่นก็ เบิ่งความฝันพ่อจ่อยนำแต่ที่แรกพ่อจ่อยนี่สิเฮ็ดกองเฟียงครับ
ครับ ครับ
เฮ็ดกองเฟียงบักนี้ สูงๆขึ้นมาแหลมปิด แต่ว่ามีบักห่านึง เอางัวกับกล้วยมาเลี้ยง แล้วงัวกล้วยนี่สิขึ้นโค้มกองเฟียงพ่อจ่อยครับ
ครับ
พังลงมา
ของเฟี้ยงเนี่ยมันพังลงมา
กองเฟียงนี่พังลงมาเดี๋ยวอยู่พ่อเพียงเอวนี่
ครับ
มันก็ไล่เฝ้าไล่คุ้ยนี้มันก็ยันพ่อจ่อยวายมันก็จมมุมมึงมาจมเด้อว่าซั่น
ครับ
มึงเดี๋ยวถือตีนกูว่าซั่นแล้ว พ่อจ่อยศูนย์คักอีหลีครับศูนย์เพราะว่าหนึ่งศูนย์เพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้ดีๆ แล้วมันเอางัวคุ้ยมาพังของเฮาจังซี่ล่ะ ผู้ใดบ่เสียก็สร้างครับความฝันพ่อจ่อยนี่ คันบ่ฝันพ่อจ่อยก็คือว่าบ่ฝันครับ คันฝันก็คือว่าฝัน แต่ว่ามันสิเป็นจังไดแต่ว่าพ่อจ่อยว่าฝันเมื่อคืนนี่เขาปิ้งปลาดุกให้กินครับ แสดงว่าเลขอยู่เลขได้แล้วครับ
ครับแสดงว่าได้แล้วคันฟันแบบ
พ่อจ่อยถืออีกครับงวดนี้พ่อจ่อยถืออีกคือเก่าบ่อยากถือก็ถือครับ
ครับ
ขออนุญาตพ่อจ่อยบ่ท่านได้ถามว่าหมานหลายปานใดครับ
ได้หลายปานใดครับลืมถามครับ
น้อยๆครับน้อยๆ บ่หลายหรอกครับพอได้ใช้กันละ
เป็นแสนบ่ครับพ่อ
งวด
ก็2-3 หมื่นนี่แหละ
โอ้
งวดนี้เพราะว่าบ่ถือ
ดีครับว่าถึงตัว
บ่
ตัวเต็ง
เน้นเนาะ
ถือตัวเน้น
บ่ได้เน้นเนาะพ่อจ่อยเนาะ
<coughs>
แม่นครับ
72 22
พ่อจ่อยซื้อเบิดหลายครับงวดนี้18,000ครับ
โอ้ เขียนคือกัน
คิดเบิ่งดอกครับว่าสิถือหลายปานใดครับหนัก
ซื้อ 18,000 พ่อจ้อยบังไว้เด้อ
หนักสามตัวครับ หนัก53ครับ54 64ครับตัวพ่อจ่อยหนักครับ
ครับ
คิดเลยว่าสิได้หลายปานใดครับ
อืม
แต่ว่าหนึ่งก็คันสิพ่อจ่อยเว้าเปิดเผยแล้วก็ขี้คุยบักข้างหัวล้านมันว่า
มี
ก็สร้าง
<laughs>
คนคอมเมนต์มาเนาะ
แม่น
ครับว่าเป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังด่าโลดอยากด่าอยากด่าด่าไป
แล้วแต่เพิ่นอยากเว้าเนาะพ่อจ่อยเนาะ
แม่น บ่สะอ่อน
ครับเพราะว่าเพิ่นมุ่งจากน้ำเฮา
แม่น เฮาก็บ่ได้ไปกินของเขาหรอกครับ
แม่นนี่พ่อจ่อยเว้า
เอาเบอร์โทรใส่บ่พ่อจ่อยเอาเบอร์โทรใส่บ่จ้ะ
ใส่รถขึ้นใส่
หยัง
แม่ห้างนางใหม่ครับ
เอาแม่ห้างนั่งไม้
พ่อไปซื้อไว้สองคู่เท่านั้นครับพ่อจ่อยให้ซื้อสองคู่ครับ
มีตัวไหนแน่ล่ะพ่อจ่อย
ซื้อ 50กับ72ครับ
50กับ72ครับพี่น้องเอา
เฝ้าไปหาซื้อครับเดี๋ยวมันสิอั้นเดี๋ยวมันสิเต็ม แต่จังจะเบิ่งว่ามันสิเต็มเต็มสิอั้นบ่คันเลขบ่เต็มบ่อั้นนี่ แต่จังจะเบิ่งครับ ว่าพ่อจ่อยสิเว้าอีหลีหรือเว้าอีเหลนฝันอีหลีหรือฝันอีหลีครับ อันนี้เป็นของแท้ครับบ่มันคลิปปลอมเด้อคลิปนี้ ที่พ่อจ่อยออกไปมื้อนี้บ่มันคลิปปลอม
ครับ
คลิปอีหลีคลิปเอาเงินเอาคำครับ
อันนี้ของแท้นะครับ
ของแท้ครับ ฟังความฝันพ่อจ่อยดีๆแล้วก็ไปตีไปนั่นเบิ่งว่าพ่อจ่อยตี ถือบ่จังซี่ล่ะ
ซอยกันตีซอยกันแปรเนาะ
ถือบ่ถือ พ่อจ่อยตีได้สองคู่เท่านั้นมันสิเป็นจังได พ่อจ่อยนี่แฮงอยากให้ออกดูๆซ้ำครับ แฮงจะ
หน้าจอครับถ่ายคลิปแล้วครับพ่อจ่อยกับที่เฝ้า
มันสิคือ 721พ่อจ่อยบอกเลยมันสิคือ721ครับ
ทำงาน
ให้ระวังครับมันสิคือ721มันเริ่มแล้วครับเริ่มเข้าพรรษาก็เริ่มแม่นแล้วครับ
ครับ
เริ่มแม่นแล้วที่ครับพ่อจ่อย
เริ่มแม่นจังน้อยก็ตรงๆครับพ่อจ่อยไปจังเถอะเบิ่งครับว่ามันสิตรงหรือบ่ตรง พ่อจ่อยบ่มีเปลี่ยนเลขเด้อ พ่อจ่อยบ่มีเปลี่ยนเลขครับ หนักตัวใดก็คือหนักตัวนั้นครับ